เที่ยวเลย
ครับผมเอาไปลงครับผม
โดนแหละโดนแหละ
ผมจะเอาไปประจานครับผม ประจานในเพจและ
ผมไม่อยากดังเลย
YouTube ครับ
เอาเส้นหมี่เป็นหมูอะคะ
ครับผม
ดูรสออยดิ
หนูเอามาม่านะจ๊ะ
ครับผม
หมูกัน เรื่องกระดังแล้ว
แซ่
บอก
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669
บอกที่ทำงานได้ครับผม เผื่อมีคนดูเขาจะได้แวะมาทานครับผม
ของหนูอะ
บอกได้ครับ
โอ้โห
ฮัลโหลก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะ
วัยรุ่นมากเลยอะ
ครับผม
อุ้ยไก่แบบน่องเบ้อเร่อเลยอะ
น่องเป็นน่องเลยครับผม
อยากกินมั่งอะแบบเนี้ยเอาเป็นหมี่ดีป่ะหมี่เป็นไก่อย่างเงี้ย
ได้ มีเป็นไก่เนาะ
เออ
เอออีห่ากูรู้ตรงทำไมก๋วยเตี๋ยวมา
เมื่อวานลืมไปครับผม
รถของแกง
อ๋อ ไปไป
เชฟกำลังมองดูอยู่
ฮะ
เอาจานมาใส่ไว้
เออ
เฮ้ยฝนตกแล้วอะ
มีงานบวชงานแต่งมาจ้างเราได้ครับผม หรือจะแต่งงานใหม่ได้ครับผม
ขาย
เดี๋ยวรอผมหาเมียใหม่ก่อน
อุ้ย ได้บันทึกเสียงเอาไว้แล้ว
หนูไม่หานนะ
ได้แล้วครับ แล้วก็เส้นหมี่ใช่ไหม
ได้สั่งอะไรไป
หนูเอามาม่า
มาม่า
มาไม่ต้องเหรอ โอ้ยคิดสุดเลยเจ๊เจ็บไหม เมื่อวานมันไม่เห็นเลย
เอามิวสิกมาเร็ว ขอได้ท่าสองท่าหน่อยเร็ว
พี่บอลรออะไรอ่ะ
แล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้อะไรครับ
น้ำส้มครับผม ไม่ใช่น้ำส้มธรรมดานะครับผม
มาลีเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ตาแต่ตา
สายน้ำผึ้งครับผม สายน้ำผึ้งครับ <laughs> โชกุนยังไม่มาครับผม
ไป
เนี่ยฮอปปี้เลดเหรอ
น้ำตาลน้ำตาลครับคุณพี่
เออผมว่าตาเอาที่ลูกก๋วยเตี๋ยวฟาด
ขอบคุณมากครับผม ชอบผมชอบครับผม
มาม่าเท่าไหร่คะ
30ครับ หมูเนาะ
ทอง ที่กลัวมันเป็นอะไร
พ่อหนูไม่มา
ไม่ทำกับข้าว
ต้องมาส่งเขาวนมาอีกแล้ว
เขาคงไปไกลแล้วแหละ
หมูเนาะ
คะ
หมู ครับผม
The ball, they say, the ball, the cat, the ball, head to the pole.
เออมันหมู
The cat, the ball, hit to the pole.
หนูเอาหมูดีกว่า
ครับได้ครับผม
หมูไก่หมู
ยังอีก ยังอีกยังไม่เต้นอีก
หนูไม่มีแรงเต้นอยู่แล้ว
อ๋อโดนใจ
หนูหิว
อ๋อหิวเนาะพรุ่งนี้ผมจะมาแต่เช้ากว่านี้ครับ
โอ้ยหนูกลับ
ขอบคุณมากครับสุดสวย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จ้าปาโพ
ไม่กินกะเพรา
อยากโดนช้อนแกง
อะไรนะ ชูรสไม่ได้ใส่ใส่ใบกัญชากับใบกระท่อมครับผม
แล้วแยก
โอ้ถ้วยเขาเอามา มาทางนี้สิคุณลูกค้าสุดสวยเออขอบคุณมากครับผม
ลูกค้า
เข้าไปดูใน YouTube และเพจได้นะครับผม
ค่ะ
ครับถ้าว่างๆครับผม30ยังแจ๋วครับผมเท่าอายุคนขายเลยครับ
30แล้ว ค่ะ จริงเหรออยู่เท่าไหร่
30ครับ
ขายไม่น่าเชื่อค่ะ
หืม
ไม่เชื่อค่ะ
แสดงว่าผมหล่อแสดงว่าผมหล่อถ้างั้นนะ มาเร็วเร็วเร็ว เขาจะฆ่าท้องท่าได้ไหม ไม่ได้เนาะห่วง
ไม่ไหวแล้ว
ท่าเต้นท่าเต้น
แก่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับอายุครับผม ใส่ได้ยังคุยมาก
ยังไม่กินของลูกซัน
อะไรนะ
บะหมี่แห้งพิเศษหมูไก่
ครับผม
จ่ายตังค์ให้ลูกด้วยนะ ฮะ ลูกไม่ได้ให้ตังค์มา ไม่รู้อ่ะยังไม่สั่ง ไม่มีบอกไม่มี ให้มันมาซื้อเอง ถ้าหนูเอาอุ้ยรอด้วยดิ
นี่ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาบะหมี่ไก่ค่ะ
บะหมี่ไก่เนาะ
เย้แม่แป้งเอ้ยพี่แป้งมาด้วยดิ เดี๋ยวไม่สั่งพี่ซันเหรอ ไม่สั่งแม่ บอกไม่รู้สั่งอีก อุ้ยไม่มีตังค์อ่ะแม่ เอาบะหมี่แห้งให้ถุงด้วย
ไม่มี ครับผมไม่มีตังค์ไม่เป็นไร ขอสักท่าสองท่าก็พอ ท่าเต้นท่าเต้นนะ
เขาให้มาแล้วเหรอ
ทุกคนกลัวหมดเลย
พิเศษอ๋อ
แห้งใช่ไหม
แค่ถุงหนึ่งแล้วก็น้ำห้องหนูน้ำของเขา
น้ำเนาะ ไก่หรือหมู
ห้องหนูไก่ของเขาผสม
เหรอครับผม
ใส่ถุงผสมค่ะ ต้องใส่ถั่วเลยนะ
ครับผมผสมน่าเกลียดนะบอกว่าบวบก็พอครับ <laughs> ยอกยอกครับผม
เอานิดเดียว
ครับผม
นั่นของหนูไก่
ไก่นะ ของเขาผสมของเขาสองอย่าง
ใช่ใส่ถุง
ครับผม
ใส่ถั่วเลยนะ
ของใครเอ่ย
ในของหนู
ใส่เองเลยครับผม นะผมใส่ให้ก็ได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่
30ยังแจ๋วครับ
นิดเดียวพอ เนี่ยพอน้ำพอแล้วค่ะ
อ๋อเนาะ
เอาเข้าไปทอนก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเขามาแล้วกันให้ แค่เท่าไหร่ผสม
แห้ง50ครับผม
เอาหนูทอนมาก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคนข้างในมาเอานะคะ
ครับผม
ทำงานแล้ว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทอนตังค์ให้ นี่ครับขอบคุณมากครับผมสุดสวย
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับผม ที่อุดหนุนครับผม สวยๆทั้งนั้นทั้งสวยทั้งหล่อครับผม วันนี้เขาพยากรณ์อากาศมาว่า พระอาทิตย์เต็มดวงวันนี้ หนุกหนานหนุกหนานอย่างเดียวครับผม เข้าไปดูได้ทางเพจและ YouTube นะครับ ยืนด้านนี้ครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ว้ายไม่หลง
ไม่หลงชื่อมาหรอกไม่ต้องหลอก
มัน หลอกหลอกไม่สำเร็จ
หนูติดตามทางเฟซบุ๊กตลอดเลย
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้กินหนูหรอก
<laughs> เสียดายว่าจะเอาสวยๆสาวๆขึ้นจอหน้าจอสักหน่อย
แก่แล้วค่ะสาวๆต้องชุดแม่จี้ค่ะ <laughs> หนูแก่แล้ว
เขาบอกยังไม่แก่นะครับผมดูหน้าตายังสวยอยู่เลยครับผม
แล้วแก่
40 แล้วนะอ๋อครับอายุแค่เพียงตัวเลขครับผม
ใช่เอาสาวๆเถอะค่ะ นี่ขายตั้งแต่ในซอยออกมาเลยเหรอคะ
ครับผม
ร้านอยู่ตรงไหนถึงหมู่บ้านไพจิตรมาบ้าง
หมู่บ้านไพจิตรครับผม
หนูเห็นทุกวันแหละแต่หนูไม่รู้จะเรียกไง
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เพราะหนูอยู่ไกลหนูอยู่ข้างในลุงอยู่นู่น
อืมครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เรียกไม่ได้
อย่างน้อยก็ยังมองผมดูผมมั่ง
เห็นในเฟซไงคะเลยทักไปแล้วแฟนตอบมาหนูก็เลยลองทักดูอะไรเงี้ย
อืมครับ ครับ ครับ คุณพี่เป็นคนทักไปเนาะ
<laughs> แล้วแฟนเขาเป็นคนตอบมาใช่ไหมผู้หญิงอ่ะก็เลยลองบอกว่าลองแวะกิน
ครับ สำหรับคุณพี่เป็นคนพิเศษ
ไม่อันนี้ของน้องแต่ไม่เป็นไรให้ไปเถอะ
อ่ะฮะ
ให้น้องไปเถอะของน้องชาย
คุณ คุณพี่ทานไหมวันนี้
ไม่ได้ทานค่ะแต่ให้น้องไปก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าครับผมน้องชายเนาะอืมสำหรับคนพิเศษครับผม
ขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์
ก็หนูไม่รู้ว่าวันนี้ขายเปล่าหนูก็ลืมทักไป
อืม ขายทุกวันครับผม
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาแล้วเสียดายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
อ๋อ ครับผม
แล้วเดี๋ยววันไหนกินหนูจะโทรบอกไปให้เข้ามา
เดี๋ยวเอาเบอร์ผมไปก็แล้วกันคุณพี่
ได้
เพราะว่า
จดมาได้ไหมหนูลืมมาโทรศัพท์ลงมา
ได้ได้ครับผม
เพราะว่าหน อเบอร์หน้าร้านไปไงเมื่อวานเบอร์แฟนเบอร์นี้เบอร์แฟนใช่ไหม
ครับ ครับผมเบอร์ติดต่องาน
อ๋องั้นเดี๋ยวเอาเบอร์คุณไอ้นั่นละเบอร์
ครับ
พ่อค้ามาดีกว่า
ครับ
ไม่งั้นก็จะโทรบอกแหละตอนแรกว่าจะกินหมูไงเกรงใจด้วยนึกว่าเราจะกินคนเดียวโอ้กินกันทั้งร้านเลย
ครับ อ๋อไม่เป็นไรทางผ่านอยู่แล้วคุณพี่
กะว่าจะโทรบอกว่าให้ทำมาเลยแล้วเดี๋ยว
อืม
มาถึงส่งให้หนูได้เลย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
<laughs> ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโทรไป
ทางผ่านอยู่แล้ว
จดเบอร์ให้หน่อย
ครับได้ครับคุณพี่ นี่ครับขอบคุณมากครับคุณพี่แจ็คครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแจ็คนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่น่ารักจริงๆเลย ติดตามกันได้ทางเพจและ YouTube นะครับผม มีลงคลิปลงให้ดูทุกวันครับผม จะไปตรงไหนเราจะบันทึกเทป ทึกวิดีโอและเราจะเอามาประจานในเพจเราและ YouTube จำไว้คุณจะเป็นเหยื่อรายต่อไป สวัสดีครับ